ใครขึ้นก่อน ขึ้นมา
ใกล้ๆแผ่นนะ
มาสีดำมาครับ
นี่แหละถ้าให้ เฮ้ย <laughs> เปลี่ยนเฮ้ย โอ้โห
สีดำสีดำ
ไม่ธรรมดา กิจกรรมครับ เปตอง
ไปครับ
เปตองเปตอง นักกีฬาเปตอง ทีมบางชะนี กิจกรรมครับกิจกรรมชุมชนหมู่บ้าน ฝ่ายปกครองอสมตำรวจ ผู้นำชุมชนนะครับ
ลูกไหนลูกมึงเพิ่งปลามาเมื่อกี้นะ
นี่มีการถ่ายทอดสด เล่นเป็นไหม เอ้า มันต้องใช้สมาธิเหรอเนาะ นี่นะครับ กิจกรรม ชุมชน เพื่อความสามัคคี มีผลต่อสุขภาพครับ อันนี้ก็บ่อปลา พระราชทานที่ปล่อยพันธุ์ปลาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาครับ มีผู้ดูแลป้องกันนก ประมาณนี้ครับกิจกรรมวันนี้ ไปต่ออีกกิจกรรมหนึ่ง นะครับ เราจะไปที่ วัดโบสถ์ ฟังเทศน์ฟังธรรม ทำความสะอาด นะ ไปต่อครับไปต่อ ผู้ร่วมกิจกรรม ไปต่อวัด ทำความสะอาด บริเวณวัดแล้วก็ ฟัง พระ